สวัสดีครับวันนี้จะพามาซ่อมก๊อกน้ำมันคาบูเวฟร้อย ส่วนมากเนี่ย อันนี้คือโรคประจำตัวอีกหนึ่งโรคของมันเลย ก็คือก๊อกน้ำมันมันชอบรั่วตรงนี้ ชอบรั่วออกตรงขอบเนี้ย และอีกจุดหนึ่งก็รั่วออกตรงนี้ไอ้ตรงนี้มันไม่มีปัญหาเท่าไหร่หรอก มันถอดออกมาได้ มันมีน็อตถอดออกมา แล้วก็มีโอลิงเปลี่ยนโอลิงใหม่ก็จบ แต่ไอ้ตรงนี้เนี่ย ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยเขาไม่ค่อยซ่อมเขาทิ้งไปเลย เพราะว่ามันยุ่งยากนะไอ้นี่ก็เป็นหมุดที่เขาทำมา การแก้ไขง่ายๆครับ เจียหมุดออกเลยฮะ เจียออกให้หมดเลยหมุดเนี่ย เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูว่ามันรั่วยังไงนะ เทสให้ดู อันนี้อยู่ในตำแหน่งปิดนะ ในตำแหน่งปิดเนี่ยยังมีน้ำมันซึมออกครับ ตัวนี้ อยู่ในตำแหน่งปิดเหมือนกันนะ เดี๋ยวผม บิดให้มันอ่าโอเค อยู่ในตำแหน่งปิดนะ แต่ว่ามันมีน้ำมันซึมออกตรงบริเวณขอบเห็นไหม ตรงบริเวณขอบนี้มันมีน้ำมันไหลออกมาครับ ไหลออกเยอะเลย ฝั่งนี้ก็รั่วเหมือนกันนี่ฮะ น้ำมันซึมออกมาได้การแก้ไข เดี๋ยวผมทำให้ดู เราสามารถทำเองได้ครับ ยางพวกนี้คือสาเหตุ ที่ทำให้ ก๊อกน้ำมันเนี่ยเสียน้ำมันรั่ว ปิดน้ำมันไม่อยู่ เพราะไอตัวยางมันแข็ง แข็งกระด้างเลย กดไม่ลงเลย ไม่นิ่มด้วย ตัวนี้ก็เหมือนกัน มีรอยฉีกขาด ตรงบริเวณลูกยาง แข็งกระด้างเหมือนกันตัวนี้ ใช้เหล็กแหลมๆงัดออกแบบเนี้ย ลูกยางเขาใช้กับ พวกคาบูของเครื่องตัดหญ้า สี่หนึ่งหนึ่ง ใช้ด้วยกันได้ แข็งโป๊กเลยลูกยางเนี่ยกดแทบไม่ไป เวลาประกอบนะ ให้เราเอา ฝั่งที่มันกว้างๆเนี่ยมาใส่ตรงรูตรงนี้ นี่ฮะรูนี้แล้วก็รูนี้สองรูนี่นะ ต้องใส่ให้ตรงนะฮะ เอารูกว้างนะอย่าเอารูเล็กมาใส่นะ ตัวนี้เนี่ยของเครื่องสี่หนึ่งหนึ่งเนี่ยมันจะมีขนาดที่โตกว่านะมันจะไม่พอดีเป๊ะเลยนะ เพราะฉะนั้นเราต้องบีบเข้าไปครับ เราต้องใช้เหล็กแหลมเนี่ยรีดเข้าไปเพื่อที่จะให้มันเข้านะ มือข้างหนึ่งจับช่วยมือข้างหนึ่งรีดเข้าไป ถ้าหากไปหาตัวที่มันพอดีเป๊ะเลยเนี่ยมันไม่มี อันนี้คือของเอาเครื่องตัดหญ้าสี่หนึ่งหนึ่งนะมาใส่ ประโยชน์สารพัดเลยของเครื่องสี่หนึ่งหนึ่งเนี่ย สุดยอด หลังจากที่เรารีดไปแล้วก็เอาให้มันเรียบที่สุดนะ กดให้มันเรียบที่สุด นี่ฮะกดเข้าไปให้มันเรียบเลย เราต้องรีดให้มันครบนะ ค่อยๆรีดเข้าไปครับ ตัวไหนที่มันไม่พอดีเนี่ยเราก็ต้องแปลงเอาแบบนี้แหละ ไปซื้อของรุ่นมันไม่มีมันมีแต่ก๊อกของมันเลย อันนี้เป็นการ ดี ไอ วาย สำหรับ คนที่อยู่ไกลพื้นที่ บ้านอยู่ไกลลานอยู่ไกลในตัวเมือง จะไปซื้อ ก๊อกตัวใหม่มันก็ใช้ต้นทุนที่สูง ค่าน้ำมันแพง เราก็ ดี ไอ วาย เอาแบบนี้ พอกดลงไปเสร็จปุ๊บพอมันเริ่มเรียบแล้วเนี่ย เราก็เอา ฝาปิดมาใส่ครับ เดี๋ยวต้องเป่าทำความสะอาดก่อนก่อนที่จะเอาฝาปิดมาใส่เราก็จะมาใส่ ตัวก๊อกน้ำมันครับ ก็ต้องดูทิศทางของมันนะว่า อันเดิมเนี่ยมันอยู่ตรงไหนหรือเวลาถอดก็ให้จำด้วยนะ จริงๆแล้วเนี่ยน็อตตัวนี้นะ ถ้าหาก มีดอกเจาะตัวเล็กๆเนี่ยสามารถเจาะ และตาบเกลียวให้มันเล็กกว่านี้ได้นะ ไอตัว ล็อกน็อตเนี่ยเนี่ยฮะขอบมิเนียมตัวนี้มันจะได้ไม่แตกของผมเจาะน็อตเบอร์มันใหญ่นิดนึง ทำให้เวลาเราตาบเกลียวไอตัวนี้มันแตกออก ถ้ามีดอกเล็กเนี่ยก็เอาดอกเล็กก็ได้ มันจะได้ไม่แตกไม่จะได้ไม่กินเนื้อ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่ามันจะอยู่ไหม อันนี้อยู่ในตำแหน่งปิดนะ ปิดสุดแล้ว เห็นไหม ไม่มีน้ำมันรั่วออกนะ คือแน่นกิ๊บเลย น้ำมันรั่วไม่มีฮะ ปล่อยทิ้งไว้เลยแบบเนี้ย อันนี้คือวิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะ ถ้าหากใครเจอ เดี๋ยวผมจะเปิดนะ เปิดว่าน้ำน้ำมันมันจะออกไหม นี่ฮะ น้ำมันพุ่งออกปกตินะ น้ำมันพุ่งออกปกติ แต่เวลาเราปิดเสร็จปุ๊บเนี่ย น้ำมันไม่ออกเลยฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีเลย ลูกยางที่ใช้นะ ใช้กับลูกยางก๊อกน้ำมันเครื่องสี่หนึ่งหนึ่งครับ ใช้ได้ดีเหมือนกันครับ